ข่าวนี้มาเตือนเรื่องของหัวขโมยนะคะ ตอนนี้อย่าคิดว่ามองซ้ายมองขวาแล้วไม่มีใครเห็นจะไปลักของของเขาไปขโมยของของเขาอย่าทำอย่างนั้นเพราะกล้องวงจรปิดเยอะมากอย่างกระตาสับปะรดเลย มีเหตุการณ์ที่หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เข้าไปขโมยเนื้อไก่ คือปกติเนี่ยถ้าเรา ตักไก่ใส่ถุงปุ๊บเนี่ยเราต้องเอาไปชั่ง แต่หญิงคนนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆ ว่าเธอทำอย่างไรนะคะ ภาพชัดเลยอายุ 44 ปีนะคะ หญิงคนนี้เดินเข้าไปแล้วก็ไปตักเนื้อไก่อยู่ในตู้แช่ นี่คุณผู้ชมเนียนๆนะ เดี๋ยวจะค่อยๆดูฟับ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 อ่ะเห็นไหมซ่อนแล้วซ่อนแล้วซ่อนแล้ว นึกว่าไม่มีใครเห็น คือย้อนนิดหนึ่งว่าพอเขาตักเนื้อไก่ได้เนี่ยเขาต้องเอาไปชั่งน้ำหนัก แต่พอไม่เอาไก่ไปชั่งน้ำหนัก เปลี่ยนจุดไปยืนอีกมุมหนึ่งก็คือมุมเนี้ยเล็งแล้วล่ะว่า ไม่มีใครเห็นละปลอดคนและยัดเนื้อไก่เนี่ยใส่เข้าไปในกระเป๋าเสื้อซึ่งเขาบอกว่าน่าจะเป็นแบบว่าอยู่ด้านหลังอ่ะเนี่ยด้านหลังตรงเอวด้านหลังเนี้ยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ตีเนียนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดินออกมาหน้าร้านตรงจุดที่จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้ แต่พนักงานของร้านเฝ้าจับสังเกตอยู่แล้ว
โอ้ไปแล้วเข้าชาร์จแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมมาเลยเพราะทั้งหมดเนี่ยมันมองได้ผ่านกล้องวงจรปิดก็เลยเดินออกมาถาม แล้วก็กักตัวหญิงคนนี้เอาไว้ พร้อมกับแจ้งตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดให้มาตรวจสอบ เนื้อไก่ที่ขโมยไปเนี่ยก็จะมีทั้งแบบปีกไก่ส่วนบน1ถุงตามกล้อง
ครับ
คือทางร้านเขาบอกว่าเขาอ่ะไม่อยากปล่อยผ่านเพราะมันไม่ใช่ครั้งแรก มาก่อเหตุที่ร้านเนี้ย3 ครั้งแล้ว และถ้าเขาปล่อยผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ย่ามใจอะสิทำได้เดี๋ยวก็กลับ
มันไม่ได้ย่ามใจอย่างเดียวมันเสียหายเขาด้วยนะแทนที่เขาจะเอาของไปขายคนอื่นเนาะ
ใช่ เนี่ยสุดท้ายก็ต้องแจ้งตำรวจมาจับนะคะ ก็สอบปากคำผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงเอาจะปฏิเสธยังไงอะภาพชัดสักขนาดนี้
แล้วเสื้อ เหมือนเตรียมมาเสื้อที่มีซิปหลังอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หาง่ายนะเอามือลงรูดอะไรกันไป
ค่ะ
ก็เอาไก่ใส่ตรงกระเป๋าหลังนะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ